ถัดจากลัคนาราศีเมษก็มาถึงลัคนาราศีต่อไปคือ อืม ถัดจากเมษมาถึงลัคนาราศีต่อไปคือ อืม ลัคนาราศีกุมครับกุมมาแล้วครับกุมมีใครกุมบ้าง ลัคนาราศีกุมมาแล้วนะครับลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีกุม นะครับคุณ นะครับมีดาวอะไรมีดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือน ราหูอยู่กับดาวอังคารในเดือนมิถุนายนอยู่กับดาวมฤตยู นะดาวพฤหัสยังคงอยู่ในเรือนการเงิน และชาวลัคนาราศีกุมนั้น ได้ดาว ดาวอาทิตย์และดาวพุธ อยู่ในตำแหน่งตีโกณร่วมธาตุลมกับชาวลัคนาราศีกุมมันเป็นราศีธาตุลมไงนะฮะ อธิบายความได้ให้ชัดๆลงไปตรงนี้ว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นนะครับ นะ จะได้รับอานิสงส์จากดาวที่ผมได้เอ่ยถึงตรงนี้ รวมไปถึงดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนพันธุ เรือนที่สี่เล็งไปยังเรือนการงาน ในเรือนที่สิบ นะครับจะทำให้คุณนั้นมีโชคดีในเรื่องของการงาน ได้รับความสำเร็จจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยให้การสนับสนุน แล้วก็แล้วก็ยังมีเงินมีทองใช้ตลอดสำหรับชาวลัคนาราศีกุม อีกอย่างหนึ่งนั้นนะครับดาวอังคารที่โยกหน้า นะครับได้อยู่ในเรือนการเงินนะไปอยู่กับดาวราหู แสดงว่าจะหาเงินหาทองได้คล่องตัวแต่รายจ่ายเยอะมากเพราะบริหารการเงินไม่ดี รายได้อะดีแต่บริหารการเงินไม่ดี ในช่วงเดือนอะไรในช่วงเดือน มิถุนายน ฉะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องบริหารการเงินสมัย นะบริหารการเงินสมัย นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องการบริหารการเงินให้มาก มิฉะนั้นแล้วได้มาแล้วก็จะเก็บไม่อยู่นะ ชาวลัคนาราศีกุม แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองเห็นได้ดีคือคุณจะมีโชคจากเรื่องของบุตร เรื่องของบริวาร นะบุตรบริวารความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เหตุผลเพราะว่าดาวบุตรบริวารก็เป็นเกษตราธิบดี แล้วก็ดาว เจ้าเรือนคู่ครองก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคในเรือนปุตตะ มีโอกาสที่จะแฮปปี้สมหวัง นะครับนะครับอืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณจะได้รับโชคดีจากเพศตรงข้ามจากคนรักด้วย นะ คนรักจะนำโชคดีมาให้เพราะว่าดาวอาทิตย์เองก็ไปเป็นราชาโชค นะฉะนั้นชาวกุมที่มีคู่อยู่คู่จะนำโชคดีมาให้ หรือมีโอกาสสำหรับคนโสดจะไปเจอรักต่างวัย สำหรับคนโสดมีโอกาสจะเจอรักต่างวัยเจอเด็กกว่าหลายปีก็ได้ชาวลัคนาราศีกุมนะไปดูเถอะ อืม นะ นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ดาวที่เดินแบบนี้นะดาวอังคารถึงแม้จะเป็นเกษตราธิบดีแต่ก็ไปอยู่กับราหูอยู่กับมฤตยู อย่าไปยุ่งไปเสือกเรื่องของชาวบ้านเด็ดขาด ใครมาขอความช่วยเหลืออะไรทั้งเรื่องที่เราถนัดหรือไม่ถนัดเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง แนะให้แนะให้เลี่ยงหรือว่าแนะให้ใจดำไปเลยก็ได้เพราะว่า ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวมันวุ่นวายช่วยกันและช่วยไม่จบ นะชาวกุมก็ต้องดูตรงนี้ให้ดีแล้วสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ชาวกุมนะระวังปัญหาจุกจิกจากเรื่องเหล่านี้ นะครับฉะนั้นเล่นโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับก็ดูความเหมาะสมดูให้รอบคอบนิดนึงเพราะว่าดาวไปอยู่ในตำแหน่ง โยกหน้าตั้งสามดวงอังคารราหูแล้วก็มฤตยู นะระวังเพื่อนที่รู้จักจากโซเชียลเดี๋ยวนำเรื่องจุกจิกเรื่องเดือดร้อนมาให้นะเลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะครับเข้าใจไหมชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน อ่านะครับ อ้าว ถัดจากลัคนาราศีกุมเดี๋ยวทักทายก่อนนะคุณดวงแก้วมณีสวัสดีค่ะอาจารย์คิดถึงอาจารย์จังเลยไม่เจออาจารย์นานมากขอบคุณครับคิดถึงเช่นกันนะ คุณชลาสายไปแล้วนะฮะอ่า เออ นะแล้วก็คุณอะไรเนี่ย กมลทิพย์อินดี ระวังไหสังคโลกแตกนะอาจารย์เขย่าเบาๆ โอ้ยไประวังโอ่งบ้านเธอเถอะ ไม่ต้องมายุ่งกับไหอะไรผมหรอกผมเขย่าอยู่ตรงนี้ไม่แรง นะไปดูโอ่งที่บ้านเธอเถอะ อืม มีอึ่งอ่างคางคกมันลงไปบ้างหรือเปล่าไปดูให้ดีอ่ะก่อนจะเอามากินน้ำอ่ะ เออเว้ยเฮ้ย <laughs> แม่ เอ้า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 หก
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล